ยิ้มยิ้มมาหน่อยแต่พี่ปูไม่กล้าพูด
โอ้ยยิ่งโชคดีนะคนไม่เยอะเสาร์อาทิตย์นะคนเบียร์
ค่ะ เราเลือกวันถูกค่ะ
ตัดสินใจนานไหม
ไม่ค่อยร้อนมากด้วย
อืม
อย่างที่ใส่
แต่ร้านนี้ขายหม้อห้อม
สวยๆเออ สวยหมดเลย สองคนนี้เขาไม่ได้เจอกันนานค่ะ มีเรื่องปรึกษากันเยอะเลย
ไม่ได้เจอกันนานมาก
ค่ะ
ที่เราอยู่โรงเรียนเดียวกันเนี่ย
อืม
สวยไหมล่ะ น่ารักนะ
ดีค่ะ
เนี่ยธรรมดาก็ถ้าตอนนี้ก็จะมีขายอย่างเงี้ย
อืม
ฟังไปไหนสวย
ร้านไอติม
กระเป๋าใส่ยาบ้า
พี่แจ๋ววันนี้เขาบอกแสดงตอนบ่ายโมงครึ่งมีการแสดง โอ้นี่ข้ามสะพานนี้ไป